الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. الحمد لله الحمد لله رب العالمين يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. أحمده سبحانه وأشكره على مزيد فضله وعموم نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أعم بجوده ورحمته جميع خلقه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ฮาดิรินพี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เมตตาทุกๆท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่พระองค์ดูแลเรา ดูแลสุขภาพของเรา ดูแลหัวใจของเรา ดูแลอีมานอิสลามอามัลอิบาดะห์ และทุกๆอย่างในชีวิตของเรา ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ พี่น้องครับ มนุษย์นั้นมีหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญในชีวิต อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เวลาที่พระองค์จะใช้ เกณฑ์ในการตัดสินว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนที่ไม่ดีใครดีกว่าใคร พระองค์จะดูที่หัวใจเป็นหลัก เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนจะต้องดูแลหัวใจให้ดี ให้มีความเข้มแข็งด้วยศรัทธาด้วยอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่บางครั้งบางคราวหัวใจของเราก็จะเจอกับ ปัญหาอุปสรรค และบททดสอบต่างๆที่ทำให้มันเกิดความอ่อนแอ และแน่นอนที่สุด ชัยฏอน ศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ มันก็รู้ดีว่าหัวใจของมนุษย์นี่แหละที่สำคัญที่สุดมันจึงพยายามที่จะทำลายหัวใจของเรา ดังนั้น เวลาที่หัวใจของมนุษย์อ่อนแอ บางครั้งบางครั้งบางคราวที่เราแพ้ต่อปัจจัยต่างๆรอบตัวต่ออบายมุขต่อสิ่งยั่วยวนต่อการล่อลวงของชัยฏอนจนเราตกลงไปในหลุมพรางแห่งบาปยิ่งทำบาปหัวใจของเราก็จะยิ่งอ่อนแอไปเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องทำ ต้องทำอะไร เวลาที่หัวใจอ่อนแอ เรามีที่พึ่งใดอีกที่จะคอย กำกับดูแล หรือคอยรักษาเยียวยาความอ่อนแอของหัวใจของเรา พี่น้องหลายคนพวกเราหลายคนมีวิธีการที่แตกต่าง เวลาที่เรารู้สึกไม่ไหว เวลาที่เรารู้สึกท้อแท้เรามักจะหาวิธีการอื่นๆโดยไม่เคยคิดถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จริงๆแล้วเมื่อหัวใจของมนุษย์อ่อนแอที่พึ่งแรกที่เราต้องกลับไปหาก็คือ พระองค์อัลลอฮ์ ต้องหาปัจจัยต้องหาวิธีการที่ทำให้เรานั้นได้เข้าใกล้อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสในซูเราะตุนนิซา อายะที่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วัลลอฮุยุรีดุอันยะตูบะอะลัยกุม วะยุรีดุลลซีนยัตตะบิอูนะชชะฮาวาตอันตะมีลูไมลันอะซีมา ยุรีดุลลอฮุอันยุคัฟฟิฟะอันกุมวะคุลิกัลอินซานุฎออีฟะอัลลอฮุอักบัร อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพระองค์พร้อมที่จะให้การเตาบัต เวลาที่เราทำบาปพระองค์รออยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะกลับไปหาพระองค์เพื่อขออภัยโทษต่อพระองค์ อัลลอฮ์พร้อมที่จะให้การอภัยโทษกับเรา เราพร้อมหรือเปล่าที่จะขออภัยโทษจากพระองค์ ซุบฮานัลลอฮ์วัลลอฮุยุรีดอัลลอฮ์ยุรีดอัลลอฮ์ต้องการ อันยะตูบะอะลัยกุมพระองค์ต้องการที่จะเตาบัตหมายถึงอภัยโทษให้กับเรา ในขณะที่ พรรคพวกที่ชั่วร้ายของเรากำลังเรียกร้องเรายั่วยวนเราให้ทำบาปต่อพระองค์แต่พระองค์ก็รออยู่ทุกวี่ทุกวันว่าเราจะกลับไปหาพระองค์หรือเปล่าเพื่อเตาบัตตัว วะยุรีดุลลซีนยัตตะบิอูนะชชะฮาวาติอันตะมีลูมัยลันอะซีมา ในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้เราเตาบัตตัวต่อพระองค์แต่บรรดาพวกที่เป็นสมุนของชัยฏอนหรือแม้แต่ชัยฏอนเองเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องเรา เรียกร้องอารมณ์ไฟต่ำของเราไปสู่การทำบาปต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างใหญ่หลวงวัลอียาซุบิลลาฮิมินซาลิก ยุรีดุลลอฮุอันยุคัฟฟิฟะอันกุม วะคุลิกัลอินซานุฎออีฟะอัลลอฮฺตะอาลาต้องการทำให้มันง่ายได้ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นง่ายได้สำหรับมนุษย์ ในยามปกติการทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ง่ายได้ ในยามวิกฤตเวลาที่เราเจออุปสรรคในชีวิตเวลาที่เราต้องการกลับตัวกลับตนมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายได้ที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะพระองค์รู้ดีว่าเราอ่อนแอ วะคุลิกัลอินซานุฎออีฟะ มนุษย์นั้นถูกสร้างมาให้มีสภาพอ่อนแอ อัลลอฮุอักบัร พี่น้องครับ ความอ่อนแอของเราบางครั้งจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะ ไม่ใช่ว่าความอ่อนแอนั้นไม่มีประโยชน์ แต่เราใช้มันไม่เป็น เราใช้ความอ่อนแอของเราให้เกิดประโยชน์ไม่ได้ ทั้งๆที่มันมีประโยชน์ถ้าเราใช้มันถูก ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสใช้ความอ่อนแอของเราในการกลับไปหาอัลลอฮ์ผู้ทรงแข็งแกร่งผู้ทรงอำนาจผู้ทรงยิ่งใหญ่ ในหะดีษบทหนึ่ง ที่รายงานโดยอัลอิมามุลบุคารี จากชัดดาดบินเอาส์รฎิยัลลอฮุอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ซัยยิดุลอิสติฆฟาร อันยะกูลอัลอับดุ อัลลอฮุมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะ خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่อุลามะเรียกมันว่า ซัยยิดุลอิสติฆฟารท่านนบีเรียกมันเองท่านนบีเรียกดุอานี้ ว่าซัยยิดุลอิสติฆฟาร ทำไมที่เราต้องเอาหะดีษนี้มาพูดกับความอ่อนแอของหัวใจหะดีษบทนี้เป็นการยอมรับความอ่อนแอของเรา แต่เป็นการยอมรับความอ่อนแอของเราต่อหน้าอัลลอฮ์ ยอมรับความอ่อนแอของเราต่อหน้าผู้ที่ยิ่งใหญ่แล้วพลัง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กลับมามันจะทำให้หัวใจของเราฟื้นตัวขึ้นมาได้ ท่านนบีเรียกมันว่าซัยยิดุลอิสติฆฟารพี่น้องครับซัยยิด ในภาษาอาหรับนี่หมายถึงหัวหน้า หมายถึงผู้นำ ซัยยิดุลอิสติฆฟารก็คือหัวหน้าของการอิสติฆฟารอิสติฆฟารเนี่ยมันมีหลายสำนวน ว่าเรารู้จักอิสติฆฟารใช่ไหมครับอัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิการอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะว่าสั้นๆก็ได้อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมวะอะตูบุอิลัยฮิยาวขึ้นมาหน่อยแต่ในจำนวนประโยคสำนวนที่ดีที่สุด ในการกล่าวอภัยโทษขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ ดุอาบทนี้ ซัยยิดุลอิสติฆฟาร หัวหน้า ของการกล่าวอิสติฆฟารก็คือสำนวนนี้ สำสำนวนนี้ซึ่งเป็นสำนวนที่เราทุกคนจำเป็นอย่างมากสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องท่องจำและกล่าวปฏิบัติในทุกๆวันในชีวิตของเรา อัลลอฮุมมะอันตะร็อบบีเริ่มต้นด้วยการอิกรารบิรุบูบิยะติลลาฮิซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยเป็นการยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารุบูบิยะห์ อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของเราอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเรา สภาพที่มันเกิดขึ้นพระองค์เป็นผู้กำหนดให้กับเราอัลลอฮุมมะอันตะร็อบบี ลาอิลาฮะอิลลาอันตะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพภักดีอิกรารบิเตาฮีดิลอูลูฮียะห์ รุบูบิยะห์อูลูฮียะห์ เตาฮีดรุบูบิยะห์เริ่มต้นแล้วตามด้วยเตาฮีดอูลูฮียะห์เป็นการยอมรับในความเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราจะพึ่งเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่มีใครที่เราไปตั้งภาคีไปชิริกกับพระองค์อีก คอลักตะนีวะอะนะอับดุกยาอัลลอฮ์ เนี่ย เราเคยยอมรับความรู้สึกนี้ของเราเนี่ยเราอยากจะบอกใครเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอที่สุดเนี่ย อ่าเราเรียกว่าอยากจะระบาย ใช่ไหมครับเวลาที่เรารู้สึกท้อแท้เนี่ยเรามักจะหาคนมารับฟังการระบายของเราอยากจะระบายความในใจ อยากจะบางทีก็ระบายลงไปใน Facebook ระบายลงไปในโซเชียลแต่นี่เป็นการระบาย ความรู้สึกต่อหน้าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คอลักตะนีพระองค์สร้างฉัน วะอะนะอับดุก ฉันเป็นบ่าวของพระองค์คอลักตะนีวะอะนะอับดุก วะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะตะตุยาอัลลอฮ์ สัญญาของพระองค์ ที่พระองค์บอกว่าใครที่ทำบาปพระองค์จะเอาเข้านรกจะลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้ วะละวะอะละวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาที่ดีหรือสัญญาที่ไม่ดี สัญญาแห่งสวรรค์กับสัญญาแห่งนรกอะฮดิก สัญญาแห่งสวรรค์ ทำดีจะได้เข้าสวรรค์ทำดีเรื่องนี้จะได้ผลบุญเท่านี้ทำดีไอ้นั่นจะได้ผลบุญแบบนั้นเราเรียกว่าอะฮดุลลอฮ์ สัญญาของ Allah ในขณะที่ วะดิกะก็อาจจะเป็นสัญญาอีกแบบหนึ่งหรืออาจจะเป็นสัญญาเหมือนกันอะฮดิกะวะดิกะหมายถึงสัญญาของ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สัญญากับบ่าวของพระองค์ เราทำได้แค่ไหน นี่เป็นการยอมรับต่อหน้า Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่ามัสตะตะตุ ใช่ไหม บทบัญญัติทั้งหมดที่ Allah ตะอาลาสั่งให้เราทำเนี่ยเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่มีใครสามารถที่ทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยกลับไปหา Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบอกว่ายาอัลลอฮ์ฉันทำได้แค่นี้ พระองค์บอกว่าอย่าทำมะเสียดต่อพระองค์แต่บางทีฉันก็ทนไม่ไหวฉันต้อง ล่วงละเมิดจนกระทั่งไปทำผิดทำบาปต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ฉันมายอมรับต่อพระองค์ ว่าอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะดิกะมัสตะตะตุ ฉันทำดีได้แค่นี้ฉันปกป้องตัวเองไม่ให้ทำบาปได้แค่นี้ยาอัลลอฮ์ฉันยอมรับถึงความอ่อนแอของฉัน วะอะนะวะอะอูซุบิกะมินชัรริมาศนะตุ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ จากผลลัพธ์ อันเลวร้าย ของความชั่วที่ฉันได้ก่อขึ้น อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ ความชั่วทุกอย่างต้องมีผลลัพธ์ที่เลวร้าย เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือเกิดขึ้นกับคนรอบข้างทำผิดทำบาป อะไรก็ตามต้องมีผลลัพธ์ที่เลวร้ายของมันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในดุนยาหรือในอาคิเราะห์ รู้ตัวว่าทำผิด รู้หรือเปล่าว่าเวลาที่เราทำผิดเนี่ยมันจะมีผลลัพธ์เลวร้ายย้อนกลับมาหาเราสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นทำผิดแล้วขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องไม่ให้ผลลัพธ์อันเลวร้ายเกิดขึ้นกับเรา อัสตัฆฟิรุลลอฮ์วะอะตูบุอิลัยฮิ จะบอกว่าเห็นแก่ตัวก็ได้ แต่นี่คือวิถีของมนุษย์ที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้ย้อน กลับไปหาพระองค์เวลาที่ตัวเองทำผิดบาปต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพระองค์ก็พร้อมที่จะปกปิดความผิดของเรา พระองค์พร้อมที่จะอภัยให้กับซุบฮานัลลอฮ์ถ้าใครคนใดคนหนึ่งทำผิดและความผิดนั้นมันมีกลิ่น พวกเราคิดว่าเรายังสามารถที่จะนั่งใกล้กันได้อีกไหม กลิ่นความผิดและบาปที่แต่ละคนทำเนี่ยมันคงคลุกคลุ้ง อยู่ด้วยกันไม่ได้แน่ๆเอาแต่ละคนมีความผิดบาปเยอะมากแต่ทำไมมันไม่ออกมาอัลลอฮ์ปกปิดให้เรา อะอูซุบิกะมินชัรริมาศนะตุ อบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะ ฉันกลับมาหาพระองค์ ด้วยด้วยอะไรเรากลับมาหาอัลลอฮ์ตะอาลาด้วยอะไร หนึ่ง กลับมาด้วยเนืมัตที่พระองค์ประทานมาให้กับเรา พระองค์ประทานลมหายใจให้กับเราพระองค์ประทานมือประทานอวัยวะต่างๆให้กับเราเราพร้อมกลับมายังมาหาอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยพร้อมกับสิ่งที่พระองค์ให้กับเรานี่แหละ แต่มันยังมีอีกสิ่งหนึ่งเวลาที่เรามาเวลาที่เรารับจากอัลลอฮ์เนี่ยเรารับเฉพาะเนืมัตมา แต่เวลาเรากลับไปหาพระองค์เนี่ยเราพาเนืมัตกลับไปด้วยหนึ่งอย่าง มีอย่างอื่นกลับไปด้วย วะอบูอุบิซัมบี กลับมาพร้อมกับบาปเพิ่มเติม ตอนที่รับจากอัลลอฮ์รับเนืมัตอย่างเดียว แต่เวลากลับไปหาอัลลอฮ์เอาเนืมัตกลับไปยังไม่พอเอาบาปกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเอาบาปกลับมาทำไมอัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ได้ประทานบาปให้กับเราเราเป็นคนสร้างบาปเองและเวลาที่เรากลับไปหาพระองค์เนี่ยโอ้โหบาปเต็มหลัง ยอมรับ อบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอบูอุบิซัมบี เวลาที่ทำบาปเราก็ใช้เนืมัดของอัลเลาะห์ตะอาลานั่นแหละทำบาป ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ฟัฆฟิรลีฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะเพราะฉะนั้นยาอัลลอฮ์ฉันกลับมาแล้ว ได้โปรดอภัยโทษให้กับฉันเถิด ไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกนอกจากพระองค์เท่านั้น ซุบฮานัลลอฮ์ ทั้งหมดทั้งปวงที่อยู่ในซัยยิดุลอิสติฆฟารสำนวนนี้สมแล้วที่ท่านนบีเรียกมันว่า ซัยยิดุลอิสติฆฟารหัวหน้าของการขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะมันกลั่นออกมาจากหัวใจจริงๆเป็นช่วงที่เรารู้สึก คับอกคับใจมืดมิดไม่รู้จะไปทางไหนเรายังมีอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรากลับไประบายอย่างพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซัยยิดุลอิสติฆฟารอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮุมะอันตะร็อบบีลาอิลาฮะอิลลาอันตะคอลักตะนีวะอะนะอับดุกวะอะนะอะลาอะฮดิกะวะวะอดิกะมัสตะตะตุอบูอะอูซุบิกะมินชัรมาศนะตุอบูอุละกะบินิอ์มะติกะอะลัยยะวะอบูอุบิซัมบีฟัฆฟิรลีฟะอินนะฮูลายัฆฟิรุซซุนูบะอิลลาอันตะบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي زين بذكره ألسن الذاكرين وأظهر من جمال أسمائه وصفاته وأفعاله ما سر به قلوب العارفين فأثنى عليه فأثني عليه فأثنى عليه بها الموحدون من الأولين والآخرين أحمده تعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد ในวันที่หัวใจของพวกเราอ่อนแออย่าลืมว่าเรายังมีอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้เรากลับเข้าไปหาพระองค์ต้องคิดบวก ต้องคิดในแง่ดีกับอัลลอฮ์ต้องมีความหวังอยู่เสมอว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นทรงมีความเมตตากับบ่าว พี่น้องครับ ผลลัพธ์ของคนที่อ่านดุอาซัยยิดุลอิสติฆฟารท่านนบีบอกว่าอย่างไร มันกาละฮามินันนะฮาริมูกินันบิฮาฟะมาตะมินยอมิฮิกับละอันยุมซิฟะฮุวะมินอะฮลิลญันนะฮ์ ใครก็ตามที่กล่าวดุอาซัยยิดุลอิสติฆฟารตอนกลางวัน ด้วยความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านดุอาอะไรเนี่ยต้องพยายามรู้ความหมายของมัน แต่ละท่อนที่เราอ่านเราจะต้องมีความรู้สึก อารมณ์มันพาไปด้วยอย่าอ่านโดยที่ไม่รู้ความหมาย อ่านต้องรู้อัลลอฮุมะอันตะร็อบบิอ่านด้วยใจ อ่านด้วยความเชื่อมั่นใครก็ตามที่อ่านดุอานี้ด้วยความเชื่อมั่นในตอนกลางวัน ฟะมาตะ มินเยามิฮะ นะฟะมาตะมินเยามิฮิกับละอันยุมซีแล้วเขาก็เสียชีวิตในตอนกลางวันนั้นก่อนที่จะถึงตอนเย็น ฟะฮุวะมินอะฮลิลญันนะห์ เขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ วะมันกาละฮามินัลไลลิ วะฮุวะมุกินุนบิฮา ใครก็ตามที่อ่านดุอานี้ในตอนกลางคืนด้วยความเชื่อมั่นอีกด้วยความยะกีน ฟะมาตะ กับละอันยุศบิฮ ฟะฮุวะมินอะฮลิลญันนะห์ และเขาก็ตายในค่ำคืนนั้น เขาจะได้เป็นชาวสวรรค์ ทบทวนความหมายของมันดูอีกทีหนึ่งแล้วเราจะรู้ว่าทำไม ผลบุญผลลัพธ์ของการเอาดุอานี้มาอามัลในชีวิตทุกวันของเราเนี่ยมันถึงทำให้เราได้กลายเป็นชาวสวรรค์ดูสิความหมายของมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนการยอมรับของเราต่อหน้าอัลเลาะห์ตะอาลามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนแล้วจะไม่เป็นชาวสวรรค์ได้อย่างไรเหมือนกับว่าเราพร้อมตายละ เราขอกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วถ้าเราตายตอนนั้นแสดงว่าพร้อมพร้อมที่จะกลับไปหาอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วมีบาปแค่ไหนความหวังของเราก็ยังมีว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเรา เพราะฉะนั้นเป็นดุอาที่สมควรอย่างยิ่งที่มุสลิมทุกคนจะต้องศึกษาและใช้ในการในการอ่านทุกวันกลางวันหรือกลางคืนทุกเช้าหรือทุกเย็น อินชาอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ หัวใจของมนุษย์อ่อนแอเป็นเรื่องปกติ แต่อิสลามก็มีทางออกให้กับหัวใจของเรา เวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามสาเหตุเพราะชัยฏอนสาเหตุเพราะดุนยาสาเหตุเพราะอะไรก็ตามแต่ที่มันมีผลต่อหัวใจอย่าลืมว่าหัวใจของเรามีความเข้มแข็งกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้ถ้าเรารู้จักระลึกถึงอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาบิซิกริลลาฮิตัตมะอินนุลกุลูบเพิ่งทราบเถิดว่าด้วยการระลึกถึงอัลลอฮ์หัวใจจะมีความสงบมีสมาธิและหนึ่งในจำนวนซิกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือซัยยิดุลอิสติฆฟารจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนัลลอฮุมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาติลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอัลลอฮุมะ أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.